ผมในฐานะ ของประชาชนลาวและ อดีตทหารลาวที่เคยประจำการอยู่ที่ชายแดนไทยเขมรชายแดนไทยลาวรู้กันอยู่นะครับทหารกัมพูชาที่มุ่งเป้าใส่ประชาชนตาดำๆที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรนะครับก่อนอื่นหมดผมขอประณามการกระทำของทหารเขมรนะครับที่ทำการ แบบไม่มีเป็นมืออาชีพเลยครับ ทำเช่นนี้ทำเหมือนผู้ก่อการร้ายมันไม่เหมือนวิถีนักรบและชายชาติทหาร ยิงมั่วซั่วยิงระเบิดตกใส่บ้านเรือนของประชาชนแบบนี้จงใจแน่นอนไปบอกว่ายิงพลาดไม่ได้ครับ กัมพูชานี่เคยทำกับลาวมาแล้วนะครับในแบบเคสนี้ มันยกทหารมาประชิดชายแดน แต่ว่ารัฐบาลลาวของเรา มีคำสั่งที่เด็ดขาดนะครับเพราะว่าพวกเราไม่มีปัญหาการเมืองภายใน เลยทำให้เขมรมันถอยไปมันยกทัพมา ยกทัพมารัฐบาลลาวสั่งการ ยกประชิดเหมือนกัน แล้วไม่กี่วันฮุนเซนบินมา กราบขอโทษรัฐบาลลาวถ้าเราเอาจริงเด็ดขาดแบบนี้มันก็ถอยเหมือนกันครับ แต่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับแต่ เบื้องลึกเบื้องในผมไม่ทราบนะครับแต่อย่างไรก็ตาม ผมขอประณามทหารเขมรและขอสนับสนุนทหารไทย
ท่านผู้ชม มีชายคนหนึ่งเนาะอ้างตัวว่าเป็นคนลาวและก็ บอกว่าเป็นอดีตทหารที่เคยประจำการอยู่บริเวณชายแดนลาวเขมร ในเวลานั้นเราก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่หัน และตอนนี้เราก็ได้ เป็นประชาชนคนธรรมดา แต่ว่าเราได้แต่งกายเนาะคล้ายคือกันกับทหารลาวเนาะใส่เสื้อผ้าคล้ายคือทหารลาว และก็เว้าภาษาไทยพร้อมทั้งอัดคลิปมาประณาม ประเทศเขมรเป็นคำกล่าวของชายท่านนี้แอดมินเองก็บ่ฮู้ว่าเราเป็นอดีตทหารแท้จริงหรือบ่เนาะแต่ว่าเรากล่าวมาว่าเราเป็นอดีตทหารลาวนั่นเอง อยากให้ทุกคนไปฟังคลิปพร้อมๆกันเลย
ครับวันนี้ผมจะมาพูดในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในวันนี้นะครับก่อนอื่นหมดผมขอประณาม ประณามการกระทำของทหารเขมรนะครับที่มุ่งเป้าใส่ประชาชนตาดำๆที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรนะครับผมในฐานะ ของประชาชนลาวและ อดีตทหารลาวที่เคยประจำการอยู่ที่ชายแดนไทยเขมรชายแดนไทยลาวรู้กันอยู่นะครับทหารกัมพูชา ทำการ แบบไม่มีเป็นมืออาชีพเลยครับ ทำเช่นนี้ทำเหมือนผู้ก่อการร้ายมันไม่เหมือนวิถีนักรบและชายชาติทหารนักรบ ระดับประเทศระดับโลกเขาทำกัน เหมือนทำเหมือนเป็นผู้ก่อการร้ายแล้วก็อันธพาลที่มาทำแบบนี้ ยิงมั่วซั่วยิงระเบิดตกใส่บ้านเรือนของประชาชน โดน คนแก่โดนเด็กโดน ประชาชนประชาชนตาดำๆที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรนะครับอันนี้ไม่สมควรอย่างยิ่งครับจะมาบอกว่า ไม่รู้ ไม่ทราบยิงไปอันนี้เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่า สถานที่ชายแดนห่างไกลกันตั้งสี่ห้าสิบกิโลเมตรนะครับอันนี้ถ้าไม่จงใจ สำหรับทหารแล้วเรารู้กันดีว่าแบบนี้จงใจแน่นอนนะครับจะไปบอกว่ายิงพลาดไม่ได้ครับอันนี้ขอประนาม ตรงๆเลยครับนับตั้งแต่วางระเบิดในพื้นที่ทับซ้อนนะครับอันนี้ ก็แน่ชัดแล้วครับว่าทหารกัมพูชา ต้องการจะทำให้เกิดสงครามนับตั้งแต่ผู้นำของเขมร ที่เผยแพร่คลิปในการเจรจากันระหว่างนายกสองนายก มันไม่มีผู้นำที่ไหนหรอกครับที่จะมาทำแบบนี้ เปิดคลิปเสียงมันไม่มีมารยาททางสากลไม่มีมารยาท ทางการทูตเลยเอามาคลิปเสียงมาเปิด เปิดแบบนี้ใครๆก็ทำได้ถ้าไม่มีจิตสำนึกไม่มีความเป็นผู้นำไม่มีความ ไม่มีสัจจะไม่มีความน่าเชื่อถือใครก็ทำได้แต่เขาไม่ทำกันไงทั่วโลกเขาไม่ทำ รวมถึงไปวางระเบิดในพื้นที่ทับซ้อน
อืม
ที่ไหนเขาก็ไม่ทำกันอันนี้มันวางมันจงใจยั่วยุจงใจหยามเกียรติประชาชนไทยนะครับ อย่างไรก็ตาม พวกเราประชาชนลาว ผมมั่นใจว่าประชาชนลาวทั้งประเทศส่วนมาก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เผลอๆก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ สนับสนุนให้ต่อสู้กับกัมพูชา และ เอาชัยชนะกลับคืนมาได้กอบกู้เกียรติศักดิ์ศรี ของประเทศไทยประชาชนไทยและทหารไทยนะครับ แล้วก็ไม่สนด้วยว่า เป้าหมายจะเป็นใครลูกเล็กเด็กแดงตาสีตาสามันก็ยิงใส่ไม่ยั้งเลยครับยิงไปโดยไม่มีเป้าหมายใส่นักรบด้วยกัน อันนี้ไม่ปฏิเสธนะครับทุกประเทศก็มีข้อพิพาทเหมือนกันนะครับ อย่างทาง ลาวทางสปปลาวก็เคยมีข้อพิพาทกันกับไทยแต่เขาเคลียร์กันจบหมดแล้วแต่ทางทหารลาวของพวกเราก็ยัง ไม่เคยทำการ ยิงหรือระเบิดใส่ประชาชนซึ่งมันผิดหลัก มนุษยธรรมนะครับ อันนี้ขอประณามทางการ เขมรอย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับ พูดตรงๆนะครับ ไทยลาวเป็นพี่น้องกันนะครับผมในฐานะอดีตทหารลาว ขอสนับสนุนและให้ส่งกำลังใจ ให้กับ เจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติตามชายแดน แล้วก็ประชาชนชาวไทยที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เสียชีวิตนะครับ อย่างที่รู้กันอยู่นะครับผมไม่รู้ว่า ทางประเทศไทย มี สนธิสัญญาหรือมีข้อติดขัดทางกฎหมายอะไรหรือเปล่านะครับ ถึงทำงานทำการแบบ ประนีประนอมมากขนาดนั้นนะครับยกตัวอย่างกัมพูชาเคยทำกับลาวมาแล้วนะครับในแบบเคสนี้ มันยกทหารมาประชิดชายแดน
อืม
แต่ว่ารัฐบาลลาวของเรา มีคำสั่งที่เด็ดขาดนะครับเพราะว่าพวกเราไม่มีปัญหาการเมืองภายใน เลยทำให้เขมรมันถอยไป
อืม
มันยกทัพมา ยกทัพมารัฐบาลลาวสั่งการ ยกประชิดเหมือนกัน แล้วไม่กี่วันฮุนเซนบินมา กราบขอโทษรัฐบาลลาวถ้าเราเอาจริงเด็ดขาดแบบนี้มันก็ถอยเหมือนกันครับ แต่อันนี้มันน่าจะเห็นจุดอ่อนของประเทศไทยว่าการเมืองไม่มีเสถียร แล้วก็รัฐบาลก็ทำการตัดสินใจยากจะทำอะไรก็กลัว
อืม
ฝ่ายค้าน ฟ้องอย่างโน้นอย่างนี้ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แต่เบื้องลึกเบื้องในผมไม่ทราบนะครับแต่อย่างไรก็ตาม ผมขอประณามทหารเขมรและขอสนับสนุนทหารไทย
อืม
และประชาชนไทยนะครับ
อืม
ให้สู้และปกป้องอธิปไตย เกียรติศักดิ์ศรี ประเทศชาติของตัวเองนะครับ จากทหารลาวคนหนึ่งที่เคยปฏิบัติหน้าที่อยู่ตะเข็บชายแดน และส่งกำลังใจให้กับประเทศไทยทุกคนนะครับ สู้ๆนะครับ อย่ายอมมาเด็ดขาด
อ่า ส่งกำลังใจมาว่าสู้ๆอย่ายอมเด็ดขาดว่าซั่นอ่าเพิ่นว่า <laughs> ทางประเทศไทยนี้มีการตัดสินใจยากว่าซั่นเออตอนนั้น อ่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เคยเจอสถานการณ์คล้ายๆคือกันเนาะแต่ว่าตอนนั้นน่ะผู้นำลาวเออ เด็ดขาดว่าซั่นอ่าอีหลีเรื่องนี้เคยแอดมินก็เคยได้ยินผ่านๆมาคือกันว่าตอนนั้นน่ะ สถานการณ์อยู่ทางฝั่งลาวน่ะผู้นำลาวเพิ่นเด็ดขาดก็เลยเฮ็ดให้อ่าทางเขมรนี่ถอยไป แต่ว่ามีวงในเล่ามาอีกคือกันว่า อ่าตอนนั้นนั่นลาวเนาะได้อ่าเขาเอิ้นว่าหยุดถอยได้ถอยอ่าได้ถอยบ่บ่ปะทะกัน แต่ว่าเขมรนี่ขี้ถอยอ่าขี้ถอยบ่อนใดก็คือ บ่ถอยคือปากเว้า อ่ะลาวถอยออกไปแล้วแทนที่เขมรก็ถอยออกมาแม่นบ่ แต่ว่าเธอให้ประชาชนมาสร้างเฮือนซานหลานแปนมาตั้งหมู่บ้านอยู่ เท่าเดียวนี่ ก็เขาก็ได้ดินแดนหันดีเนาะเออมันเป็นแบบนั้น อันนี้คือวงในเขาก็เล่ามาว่ามีความขี้ถ่อยอยู่แล้วเนาะ ฉะนั้นแล้วเนาะการที่เจรจาเปิดโต๊ะเจรจากับเขมรนี่ต้องวางแผนดีๆ ต้องรอบคอบ หลายๆด่านเลย เพราะว่า ไว้ใจบ่ได้นะไว้หลังหลอกแฮงเนาะผู้ใดสิเจรจาก็ต้องวางแผน ซ้อนแผนแผนสองแผนสามแผนรองรับไว้ดีๆเลยเนาะแต่ว่าในคลิปนี้ที่แอดมินเอามานำเสนอก็คืออยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเออมีคนคนหนึ่งที่เราก็ยังแบบว่าฮักแพงประเทศไทยให้กำลังใจประเทศไทย ถึงว่าเราสิอ่าอ้างตัวว่าเป็นทหารเก่าก็อย่าเนาะเป็นอดีตทหาร หรือว่าเราเป็นประชาชนธรรมดา เราอาจจะบ่แม่นคนลาวหรืออาจจะเป็นคนลาวก็ได้เนาะแต่เราว่า เราก็ยังมองออกเนาะว่าการกระทำ แบบนั้นนะของเขมรน่ะ ไร้มนุษยธรรมเนาะซึ่งบ่มีไผเขาเฮ็ดกันทางด้านการทหารถ้าจะสู้รบตบมือเจ้าก็อาวุธทางการทหารเนาะมาสู้กันบ่แม่นว่าไปโจมตีใส่อ่าประชาชนฉะนั้นแล้วถ้าสิเฮ็ดหยังสิแถลงการณ์หยังระวังจะกลายเป็นตัวตลกของคนทั่วโลกเนาะทุกคน โอเค แอดมินเองก็อยากออกมานำเสนอเพียงเท่านี้ แต่ว่าที่เหลือก็ให้ทุกคนไปติดตามชมในคลิปสั้นเด้อแอดมินอัปเดตข่าวเรื่อยๆ โอเคทุกคนมาฮอดนี้แอดมินก็สิได้ขอลาลงหานอย่างเป็นทางการสำบายดี